พันธุ์ธรรมชาติ พันธุ์ตกบ่มีนี่คักแท้พันธุ์ตกบ่มีนี่ โอ้
หนองหานจังหวัดสกลนคร ถือเป็นบึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน มีเนื้อที่กว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ และสัตว์ปีก วันนี้ลุยผ่านเลน ร่วมกับอาจารย์อิทธิพลนามโพ และอาจารย์ศักดาแสนสุพรรณ จากชมรมอนุรักษ์นกสกลนคร ลงพื้นที่เกาะดอนไผ่ เพื่อทำการสำรวจและเก็บข้อมูลภาพความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ในระบบนิเวศเกาะดอนในพื้นที่หนองหาน ซึ่งเกาะดอนไผ่แห่งนี้ถือเป็นเกาะขนาดกลาง มีเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่ ในอดีตเกาะแห่งนี้เคยมีชาวบ้านมาสร้างเพิงพัก เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยทำการประมงในพื้นที่หนองหาน ปัจจุบันชาวประมงได้ย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้ว แต่ยังคงมีชาวบ้านยังคงใช้เกาะดอนแห่งนี้เป็นพื้นที่ทำการเลี้ยงฝูงปศุสัตว์ เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย ชมรมอนุรักษ์นกสกลนคร เราได้รับคำบอกเล่าจากชาวประมงในพื้นที่หนองหานว่า ในพื้นที่เกาะดอนไผ่แห่งนี้ มีการพบนากน้ำจืด ซึ่งถือเป็นข่าวดีกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ไม่เคยปรากฏว่าพบนากน้ำจืดในพื้นที่หนองหานข่าวการพบนากจึงถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับชาวจังหวัดสกลนคร เพราะการกลับมาของนากถือเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของหนองหาน การลงพื้นที่เกาะดอนไผ่ของเราในครั้งนี้ นอกจากเพื่อสำรวจจุดที่ชาวประมงแจ้งว่ามีการพบนากน้ำจืดแล้ว เพื่อเป็นการสำรวจความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ในพื้นที่เกาะดอนแห่งนี้ด้วยและที่ทำให้คณะทีมสำรวจของเราต้องตื่นตะลึง ในการสำรวจในครั้งนี้ คือเราได้พบบ้านขนาดใหญ่ ของเหล่าบรรดานกตีนเทียน และนกแอ่นทุ่งใหญ่ เราพบรังนก จากการเฝ้าสังเกตอยู่ห่างๆ ทำให้เรารู้ว่า หากเมื่อมีสัตว์นักล่า เข้ามาใกล้อาณาเขตที่วางไข่ นกตีนเทียน และนกแอ่นทุ่งใหญ่ จะมีพฤติกรรมหลอกล่อ ด้วยการแกล้งบินไปให้ไกลจากรังและทำท่าทางเหมือนว่าตัวเองกำลังบาดเจ็บ และหากเมื่อสัตว์นักล่าเข้ามาใกล้ตัว ก็จะบินหนีจากไป นี่คือวิธีป้องกันรังไข่ที่ชาญฉลาด
จากกรณีที่เครือข่ายของเราซึ่งเป็นชาวประมงที่อยู่ในบริเวณ บ้านทาวัด ออกไปหาปลาบริเวณ ปากน้ำพุง นะครับซึ่งเป็นบริเวณที่น้ำพุงลงมาบรรจบกับหนองหานเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าเขาเจอนาค นะครับ นาคที่เป็นสัตว์เนาะไม่ใช่พญานาคนะครับนาค ให้ข้อมูลมาเราก็เลยพูดคุยกันกับทีมก็เลยออกมาสำรวจกัน นะครับจากที่ได้ออกไปนี่ เพิ่งมาครั้งแรกก็ได้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นี่มัน เป็นพื้นที่ที่ เหมาะสมที่ พวก สัตว์ป่าพวกนกน้ำอะไรนี่อยู่เพราะว่ามัน มัน เป็นป่าย่อยๆป่าละเมาะ แล้วก็มีพืชน้ำมีป่ากก นะครับมีบัวแดงมีสาหร่ายเหมาะอย่างยิ่งที่นกหรือว่าสัตว์ ทางน้ำนี่จะมาอาศัยอยู่ก็มีความน่าจะเป็นที่จะ จะจะ นาคจะมาอาศัยอยู่แต่ว่าในการสำรวจวันนี้เราไปดูคร่าวๆก่อน ยังไม่ลงลึก นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปวางแผนต่อไปว่าเราจะวางแผน สำรวจยังไงต่อ วันนี้เป็นการสำรวจขั้นพื้นฐานก่อน นะครับ
ครับสำหรับ การสำรวจนกในพื้นที่หนองหานนะครับเป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ทางชมรมนกจังหวัดสกลนครนะครับ ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ตระหนักนะครับในการสำรวจในครั้งนี้นะครับซึ่ง จากการสำรวจนะครับก็พบนกนะครับหลากหลายชนิดนะครับในพื้นที่หนองหานนะครับ โดยนกที่เด่นๆนะครับในดอนไผ่นะครับก็คือนกแอ่นทุ่งและก็นก ตีนเทียนนะครับซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงผสมพันธุ์วางไข่ของนกนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นนกวางไข่แล้วก็เลี้ยงลูกอ่อนนะครับซึ่งจากการลงสำรวจนะครับเราก็มีความคาดหวังอีกส่วนหนึ่งคือไปดูพื้นที่อาศัยของนากนะครับที่มีในพื้นที่หนองหานนะครับซึ่งก็ยังไม่พบนะครับเราก็ได้มีการสรุปแล้วก็วางแผนต่อไปครับซึ่งอีกหนึ่งบทบาทสำคัญนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับได้เห็นก็คือในเรื่องของการจะทำ ชุดความรู้นะครับเรื่องนกแล้วก็เรื่องทรัพยากรในหนองหานนะครับที่ต้อง มีการเผยแพร่สู่ชุมชนนะครับให้รับทราบร่วมกันนะครับเพื่อ จะให้ชุมชนนะครับเกิดความตระหนักรักในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ในลำดับต่อไปครับ
แม่บอกให้ลบห้าแลน
<laughs>